สารจากมิติแห่งความเร้นลับ บันทึกโดยครูผู้สำเร็จ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น คำที่ถูกบันทึกไว้นี้เป็นคำโองการจากพระคัมภีร์ และส่วนที่คนรุ่นเก่าได้บันทึกไว้ บันทึกที่สามสิบเอ็ด รัศมีเหนือรัศมีได้ตรัสกับสรรพสิ่งและดวงวิญญาณว่า อุมัตของกูคือสาวกของกูนี้มาแต่รัศมีขององค์ตัวเจ้า ไม่มีสรรพสิ่งใดๆทั้งมวลก็มาจากรัศมีของกู ผู้ใดเห็นกูก็เหมือนเห็นองค์ตัวเจ้า บันทึกที่สามสิบสอง เราสร้างมนุษย์ด้วยรัศมีของเรา บันทึกที่สามสิบสาม เราสร้างดวงวิญญาณด้วยดวงวิญญาณของเรา บันทึกที่สามสิบสี่ ความดีและความชั่วที่มนุษย์ทำขึ้นนั้นมาจากองค์ตัวเจ้า เพราะชั่วกับดีเป็นของคู่กันที่องค์ตัวเจ้าทรงสร้างไว้ ชั่วใครทำชั่วเพียงหนึ่งอนู พระองค์ก็จะให้นรกตอบแทน บันทึกที่สามสิบห้า ผู้ใดทำสิ่งที่ชั่วลุ่มหลงไปไม่ได้ลำลึกถึงองค์ตัวเจ้า องค์ตัวเจ้าก็จะทดแทนในสิ่งที่ชั่วนั้นให้ บันทึกที่สามสิบหก ผู้ใดทำสิ่งที่ชั่ว องค์ตัวเจ้าก็จะทดแทน นรกที่ลึกที่สุด ซึ่งมีพร้อมอยู่ในนรกนั้น บันทึกที่สามสิบเจ็ด ผู้ใดเชื่อแต่องค์ตัวเจ้า ทำความดีแก่ท่าน ท่านก็จะทดแทนผู้นั้นด้วยสวรรค์ ซึ่งมีชื่อว่ายันนะตุนฟิรเดา บันทึกที่สามสิบแปด ซึ่งบรรดามนุษย์สรรเสริญองค์ตัวเจ้านั้น เพราะเขานั้นเกรงกลัวพระองค์ บันทึกที่สามสิบเก้า มิได้ลวงแก่บรรดาที่ทำการภักดี ดังนั้นใครทำการภักดีก็จะได้ดี และเข้าสวรรค์ ใครทำชั่วให้รีบกลับตัวกลับใจ เพราะความดีความชั่วก็มาจากองค์ตัวเจ้า ก็จริงดีพระองค์ให้คู่กับความชั่วมา ใครทำดีพระองค์ก็จะให้เข้าสวรรค์ ชั่วพระองค์ก็จะให้ลงนรก บันทึกที่สี่สิบ ทุกการกระดิกของมนุษย์นั้น องค์ตัวเจ้าให้กระดิกทั้งสิ้น บันทึกที่สี่สิบเอ็ด เส้นเลือดที่คอสองเส้นว่าใกล้กัน องค์ตัวเจ้าใกล้ยิ่งกว่านั้นเสียอีก บันทึกที่สี่สิบสอง องค์ตัวเจ้าให้บังเกิดเป็นกิริยามนุษย์ทั้งปวง ดังนั้นร่างของพวกเขามาจากรัศมีขององค์ตัวเจ้า และยืมคุณลักษณะของพระองค์มา บันทึกที่สี่สิบสาม องค์ตัวเจ้านั้นเป็นเจ้าของบรรดามิติโลก กาแล็กซี่ จักรวาลทุกมิติ บันทึกที่สี่สิบ สี่ องค์ตัวเจ้านั้นหาทั่วทั้งพิภพทุกมิติทุกสรรพสิ่ง และในเรือนร่างมนุษย์จมลงไปในสรรพสิ่ง ที่ย่อส่วนมาสร้างมนุษย์คนแรกนั้น ดุจทะเลที่ลึกไม่รู้สึกตัวเลย บันทึกที่สี่สิบห้าการมีองค์ตัวเจ้านั้น หารูปไม่ได้ทางขวาข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายก็หาไม่ได้บันทึกที่สี่สิบหกการมีองค์ตัวเจ้านั้น มีอยู่ในความรู้สึก ในศัพท์แห่งมวลมนุษย์เท่านั้นบรรดามนุษย์ทั้งหลายนั้นเกรงยึดมั่นอยู่ในยศตำแหน่งของการมีแต่หาแจ้งมิได้ บันทึกที่สี่สิบเจ็ดที่ว่ากูนี้เป็นเจ้าหาที่จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นก็หามิได้ตำแหน่งมีแต่ยังไม่แจ้งนั้นเริ่มที่ยังไม่แจ้งนั้นพระองค์ ใครจะแจ้งให้รู้จักพระองค์มีสามตำแหน่งคือ หนึ่ง ใครจะแจ้งร่างองค์ดั้งเดิมที่เที่ยงแท้ คือมีเจ้าองค์เดียวที่ดั้งเดิมและจะแจ้งออกมาว่าสรรเสริญเจ้าองค์เดียว สอง ชื่อของสรรพสิ่งทั้งหลายนั้น ออกมาแต่ละอย่างถูกบังเกิด มาออกมาจากองค์ตัวเจ้าเพียงองค์เดียว สาม องค์ตัวเจ้านั้นเป็นผู้บริหารสรรพสิ่งทั้งปวงทั้งสามจึงรวมสรรพสิ่งทั้งปวงและรวมทั้งเรือนร่างของมนุษย์ที่ให้ชีวิตมาอยู่ในร่างมนุษย์ที่ให้ขอยืมมาจากรัศมีเดิมรวมทั้งบรรดามิติโลกปวงนี้ก็ออกมาจากรัศมีที่เหนือรัศมี ทั้งสามนี้นั้นมีตำแหน่งสูงส่ง เป็นคุณลักษณะขององค์ตัวเจ้า เป็นแสงสว่างส่องทั่วให้กับบรรดาสรรพสิ่งทั้งปวง รัศมีที่เหนือรัศมีและบรรดาสรรพสิ่งนั้น ก็เป็นรัศมีที่ถูกแยกออกมาจากรัศมีที่เหนือรัศมีอีกที จึงเป็นอยู่ได้ก็เพราะพระองค์ได้ให้เป็น รู้อยู่ได้ พระองค์ให้รู้ให้อยู่ได้เพราะพระองค์ให้ใคร่ได้กำลังอยู่ได้เพราะพระองค์ให้มีกำลัง สิ่งเหล่านี้พระองค์ให้ยืมมาทั้งสิ้น ชื่อของพระองค์ทั้งสิ้นทั้งสามนี้ตำแหน่งนี้ เรียกว่าดั้งเดิมคง รัศมีเหนือรัศมี เหล่านี้พระองค์ให้ยืมมาทั้งสิ้น ชื่อขององค์ตัวเจ้าทั้งสิ้น สรรพสิ่งทั้งหลาย มีอยู่ในสี่มิติชั้นล่างนี้นั้น ถูกบังเกิดมาจากองค์ตัวเจ้าดั้งเดิม เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงดังนี้แล้ว บรรดามนุษย์ที่รู้จักองค์ตัวเจ้า ให้หนทางที่เที่ยงแท้กับตัวเขานั้น หลานของมนุษย์คนแรกที่งอกออกมาจากมนุษย์คนแรก เรือนร่างและชีวิตรวมทั้งคุณลักษณะต่างๆองค์ให้ผ่านมาทางมนุษย์คนแรก จนมาถึงตัวเรา บ่าวที่ใกล้ชิด เรียกว่าคนรักขององค์ตัวเจ้า ลึกที่หกสิบแปด นั้นทั้งปวงอยู่ในมนุษย์ใครแจ้งกูนั้นเป็นข้าทาสกูเที่ยงแท้ หวันทั้งหมดรวมทั้งชีวิต และร่างมนุษย์ จากรัศมีที่เหนือรัศมีที่เหนือรัศมีนั้นก็ออกมาจากองค์ตัวเจ้าอีกทีซึ่งเป็นเจ้าที่ดั้งเดิม ที่สี่สิบเก้า รู้จักเจ้ากูด้วยกับเจ้ากูให้รู้จัก กู รู้จักเจ้ากูด้วยกับเจ้ากูให้กูรู้จัก ทุกสรรพสิ่ง ทุกอย่างพระองค์ให้เขายืมมาทั้งสิ้น ที่ห้าสิบ แต่เจ้ากู กับเจ้ากู กูคือร่างและชีวิตมนุษย์นั้น ไม่จากกับรัศมีที่เหนือรัศมี และรัศมีที่เหนือรัศมีนั้น ก็ไม่จากกับองค์ตัวเจ้าที่ดั้งเดิมเช่นกัน ห้าสิบเอ็ด องค์ตัวเจ้าลิ้นผู้นั้นอ่อน มันที่ห้าสิบสอง มันคือความลับของพระองค์พระองค์คือความลับของมนุษย์ ชีวิตร่างออกมาจากมนุษย์คนแรก มันแรกถูกบังเกิดออกมาจากองค์ตัวเจ้า จึงเป็นความลับของชีวิตเรื่อยมารวมทั้งเรือนร่างก็เป็นที่ถูกสร้างอย่างละเอียด ลึกลับเช่นเดียวกัน ที่ห้าสิบสาม เป็นงามกูก็เป็นงามคือองค์ตัวเจ้านั้นงามอย่างไร รัศมีเหนือรัศมีก็ไม่ต่างกันกับองค์ตัวเจ้า ก็เป็นงามอย่างนั้น เป็นตนกูก็เป็นตนเดิมแจ้งร่างที่เที่ยงแท้มีอยู่ในสามประการนี้ ที่ห้าสิบสี่ มนุษย์คนแรกนั้นด้วยรูปที่มีส่วนสัตว์สวยงาม ที่เป็นตัวอย่างที่เด่นชัด แห่งร่างในสามประการนี้คือ มีองค์เจ้าที่หนึ่งเดียวและดั้งเดิม สองเป็นชีวิตของพระองค์ องค์เดียวเดิม สามรัศมีรูปแบบของพระองค์ให้เขายืมมาทั้งสิ้น ที่ห้าสิบห้า ตัวของพระองค์ นั้นมีคุณลักษณะควบคุมสรรพสิ่งหก คุณลักษณะคือหนึ่ง มีสอง เดิม สามคง สี่ไม่เหมือนกับสิ่งที่ถูกสร้าง ห้ายืนหยัดด้วยพระองค์เอง หก องค์เดียว ซึ่งรูปแป้นขององค์ตัวเจ้านั้น ของรัศมีที่เหนือรัศมีให้เขายืมมาเป็นชีวิตของมนุษย์คนแรก ที่เหนือรัศมีนั้นออกมาจากรัศมีขององค์ตัวเจ้า ให้เขายืมมาอยู่ในร่างมนุษย์รวมทั้งชีวิตและร่าง รัศมีขององค์ตัวเจ้านั้น ควบทุกมิติ ในโลกใบนี้พระองค์อยู่ในตำแหน่งที่มีเสียหายและจุบสลาย พระองค์นั้นคือองค์ตัวเจ้าที่ยิ่งใหญ่ หาคำแปลไม่ได้ ลักษณะของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ หาความคิดความรู้ทั้งหมดในสรรพสิ่งมาเทียบไม่ได้ เกิดสรรพสิ่งที่ออกมาจากรัศมีที่เหนือรัศมี เง่าเดิมของสิ่งต่างๆทั้งปวง เป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เที่ยงแท้บ่าวขอกราบ แห่งเดิมของพระองค์ สรรพสิ่งที่ออกมาจากรัศมีที่เหนือรัศมี สิ่งที่มีอยู่ในโลกและบรรดาสรรพสิ่ง สรรเสริญต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลา รวมทั้งเรือนร่างมนุษย์ภายในนั้นก็สรรเสริญพระองค์ รัศมีเหนือรัศมีนั้นจับต้องในสรรพสิ่งทั้งปวง ได้ถูกบังเกิดออกมาจากพระองค์ทั้งสิ้น ที่ห้าสิบหก ที่ท่านได้ใช้ให้มนุษย์ทำนั้นถ้าแม้นผู้ใดไม่รู้จัก ทรงใช้ให้มนุษย์ปฏิบัติ ห่างไกลนัก ที่องค์ตัวเจ้าทรงใช้ให้มนุษย์ทำนั้นมีสี่อย่างด้วยกันคือ ตำราท่องจำทั้งหมด ความรู้จักทั้งหมดทั้งมวลมารวมอยู่ที่หัวใจความคิดพิจารณาจดจำให้รู้ มาขององค์ตัวเจ้ามีความเป็นมาอย่างไร รู้จักกับองค์ดั้งเดิมและทำความเข้าใจเรื่องราวของการรู้จักพระองค์ท่าน ได้ สาม พยายามจำและแจ้งชื่อของพระองค์หาครูผู้มีความรู้ช่วยขยายเรื่องราวรัศมีที่เหนือรัศมี ให้พิเคราะห์เอาในเรื่องเรื่องลี้ลับ ซึ่งองค์ตัวเจ้า ได้แจ้งมาให้บังเกิด สิ่งต่างๆเป็นรัศมีที่เหนือรัศมี ถูกบังเกิดมาจากองค์ตัวเจ้าที่ดั้งเดิม บันทึกที่ห้าสิบเจ็ดการสรรเสริญมอบคืนให้กับองค์ตัวเจ้าผู้ซึ่งให้กำเนิด ที่พำนักของดวงวิญญาณและบรรดาเหล่าดวงวิญญาณ บันทึกที่ห้าสิบแปดเริ่มในบรรดาทั่วในมิติโลกทั้งหมดทั้งปวง ออกมาจากคุณลักษณะอันมหาสว่างมีอยู่สี่ตำแหน่งมิติแห่งวิญญาณ รวมถึงโลกแห่งชีวิตมนุษย์ทั้งปวงในโลกนี้ สอง มิติแห่งการมองเห็น ในสรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่เหมือนกัน สาม มิติของรูปแปลนและสรรพสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกสี่ มิติเรือนร่างของมนุษย์มีธาตุเดียวกับโลกเป็นสิ่งที่ถูกสร้างย่อมจะรู้จักผู้ที่สร้าง ชี้เข้าไปในสรรพสิ่งต่างๆที่มาอยู่ในโลกถ้าพิจารณาสิ่งที่กล่าวมานี้ไม่เข้าใจก็จงมอบคืนไปที่องค์ดั้งเดิมคือมิติของดวงวิญญาณ มิติของการมองเห็น มิติของรูปแปลนมิติของบรรดาสรรพสิ่งทั้งสี่นี้เป็นของใหม่ที่ถูกบังเกิดขึ้นมาทั้งสิ้น เป็นสิ่งหลังจากออกมาจากรัศมีเหนือรัศมีให้รวมทุกสรรพสิ่งทั้งมวลและมอบคืนไปยังองค์ตัวเจ้าที่ดั้งเดิมเสีย จากบันทึกและคัมภีร์จะกล่าวถึงตัวตนขององค์ตัวเจ้าจนถึงชีวิตมนุษย์ เนื้อความบอกถึงการที่องค์ตัวเจ้านั้นใคร่จะให้มนุษย์ได้รู้จักท่าน โดยเปิดเผยในเรื่องราวต่างๆ ตัวมนุษย์นั้นมาจากไหน ตามเนื้อความนั้นมนุษย์นั้นงอกออกมาจากมนุษย์คนแรก มนุษย์เราทุกคนก็ออกมาจากพ่อแม่และพ่อแม่ก็ออกมาจากพ่อแม่ ของพ่อแม่อีกทีจึงเป็นวัฏจักรกันต่อๆมาเรื่อยๆ จนมีมนุษย์เต็มโลก ย้อนกลับไปถึงปู่ย่าตายายไปจนถึงมนุษย์คนแรก มนุษย์นั้นไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าไม่มีมนุษย์คนแรก เพราะมนุษย์นั้นเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินั้นนักวิทยาศาสตร์ไม่ยอมรับ และไม่มีทางเป็นไปได้ ดังนั้นจะต้องมีมนุษย์สองคนแรกอย่างแน่นอน และต้องมีหญิงกับชาย จึงเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ จงรีบเร่งหาครูผู้ขยายความรู้จักนี้ให้ได้อย่างลึกซึ้ง เพื่อหาคำตอบของชีวิตนี้ แล้วทำการมอบคืนกลับไปที่เดิม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ต้องเรียนรู้ทำความรู้จักต่อไป ความรู้นั้นไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านใดก็ควรศึกษาให้ถ่องแท้ แล้วความรู้นั้นก็จะทำประโยชน์ให้แก่ตัวเราในวันข้างหน้าต่อไป สำหรับบทความนี้ก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับณเวลานี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ